ครับผมพี่น้อง FC ครับหลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขเปลี่ยนสายน้ำมันนะครับของ GX25 GX35 ไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าเดินเบาได้นะครับ แต่มันไม่เรียบนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ สายน้ำมันแตกก็จริงนะครับ สายน้ำมันแตกเราเปลี่ยนแล้วรถเครื่องยนต์มันเดินเบาได้แล้ว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือ สตาร์ทติดง่ายเป็นปกติแหละนะ แต่ว่ามันเดินเบาแล้วไม่เรียบมีอาการสะอึกนะครับ แล้วก็เวลาเร่งรอบสูงๆเหมือนกับว่าน้ำมันมันท่วมนะครับพี่น้อง FC นะสุดท้ายนะครับก็ทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ออกไปนะครับพี่น้องนะ เราอยู่ไกลตัวเมืองนะครับ เราอยู่ไกลตัวเมืองเราทำยังไง นี่พอดีผมมี677อยู่เครื่องหนึ่งก็เป็นคาร์บูเรเตอร์ใหม่นั่นแหละเอาไปใส่ไว้พอใส่ไว้แล้ว ทีนี้ไปดึงสตาร์ทลานสตาร์ทขาดก็เลยทิ้งไว้อย่างนั้นเลยเพราะว่าอารมณ์เสียแล้วขี้เกียจทำนะครับ ก็ย้ายจากเครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็เดินเบาได้เรียบเงียบนิ่ง แล้วก็เร่งเครื่องได้สุดอย่างที่พี่น้อง FC ได้เห็น เครื่องยนต์ไม่ดับแล้วนะครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ไม่ดับแล้วก็ถือว่าเป็นปกตินะครับเพื่อนๆนะ